ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ น้ำท่วมในหลายพื้นที่ เราประสบปัญหามากมายในการใช้ชีวิต การเดินทาง การขนส่ง รวมถึงปัญหาด้านการเกษตร ซึ่งกระทบหนักในหลายพื้นที่สำหรับปัญหาด้านเกษตรกรรม ที่โดนน้ำท่วม มักจะเจอปัญหาพืชใบเหลือง ต้นโทรมหรือแย่ที่สุดคือไม่รอดไปเลยนะคะสำหรับปัญหานี้คือรากพืชไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ออกซิเจนไม่สามารถเข้าถึงรากพืชได้ หรือรากพืชหายใจไม่ได้นั่นเอง เกิดจากสาเหตุคือ ปกติรากพืชจะใช้ออกซิเจนในการหายใจเข้าสู่ลำต้น ก๊าซออกซิเจนนะคะ จะถูกรากพืชดูดเข้าไป ใช้ในการหายใจ เพื่อสร้างกระบวนการต่างๆ แต่ในขณะที่พืชโดนน้ำท่วมอยู่ ออกซิเจนจะไม่สามารถผ่านน้ำเข้าไปได้ค่ะ และขณะที่น้ำลดนะคะ ออกซิเจนก็ไหลผ่านได้ยาก เนื่องจากดินจะกดตัวกันแน่นมากค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือการพรวนดิน แต่ระวังนะคะ อย่าให้โดนรากพืช เพราะถ้าโดนรากพืชขึ้นมา จากที่เราจะแก้ปัญหาต้นโทรมกลายเป็นเรายิ่งซ้ำเติมพืชด้วยซ้ำไนท์จึงแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือการใช้สารปรับสภาพดิน ซึ่งต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1 เลยนะคะ คือทำให้ดินร่วนซุย 2 นะคะ เพิ่มช่องว่างอากาศในดิน ท่านใดที่ยังไม่มีสารปรับสภาพดินใช้นะคะไนท์ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ไอ้เน่าพลิกดิน มีคุณสมบัติทำให้ดินร่วนซุย เพิ่มช่องว่างในดิน 2 คุณสมบัตินี้นะคะ เหมาะสำหรับฟื้นฟูต้นหลังน้ำท่วม ไอ้เน่ายังช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่าง ให้เหมาะสมกับการปลูกพืชอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ดินตึงไว้ วิธีการใช้ไอ้เน่าฟื้นฟูต้นหลังน้ำท่วมง่ายๆนะคะ เพียงใช้อัตรา 30-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดทั่วบริเวณที่น้ำท่วม ตอนนี้ไอ้เน่าจัดโปรโมชั่น 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกร ไอ้เน่าจากปกติราคา 389 บาท วันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง 139 บาทเท่านั้น โปรพิเศษครั้งสุดท้ายของปีนี้นะคะ 6 ขวดจากปกติ 1,077 บาท วันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง 777 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ติดตามเพจให้ไนท์ด้วยนะคะ